จ๊ะเอ๋สวัสดีเด็กๆนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูแม่อีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้ามาพบกับครูแม่แล้วก็ต้องมีสาระน่ารู้มาฝากใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนอยู่กับหน่วยส้มส้มส้มโครงการส้มอยู่นะคะ ซึ่งวันศุกร์เด็กๆ ได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับลักษณะของส้มภายนอกใช่ไหมคะ ส้มอะไรนะ ส้มนาเวลเก่งมากเลยค่ะ ส่วนวันนี้คุณครูแม่ก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะภายในของส้มนาเวลนะคะ ว่าลักษณะภายในของเขาเนี่ยเป็นยังไง จะเหมือนกับส้มเขียวหวานหรือส้มโอไหมใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปกันเลยค่ะ มากันเลยค่ะ นี่คือส้มนาเวลใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาเราจะดูลักษณะภายในเราต้องทำยังไงคะ ถูกต้องค่ะ เราจะต้องปอกเปลือกกันก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะปอกเปลือก เราต้องทำยังไงคะ เก่งมากค่ะ ก็คือล้างนะคะ มาเลยค่ะ เราต้องล้างส้มก่อนนะคะ เด็กๆ นี่เราก็เอาน้ำใส่แล้วก็ล้างส้ม ล้างเลย นี่ ล้างเสร็จแล้วให้ส้มสะอาดนะคะ นี่ ล้างเสร็จแล้วนะคะ มาเลยค่ะ เรามาดู วิธีการปอกกันนะคะว่าเราจะปอกยังไงดีนะคะ เด็กๆ นี่มีดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆปอกเด็ก ๆ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ปอกให้นะคะ เด็กๆปอกเองไม่ได้นะคะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ คุณแม่จะตัดหัวท้ายก่อนนะคะ ปอกแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็คุณแม่จะกรีด นี่ปอกแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะ เป็นรูปอะไรเหมือนเดิม รูปทรงกลมนะคะ คล้ายกับรูปทรงกลมเหมือนเดิมนะคะ แต่เวลาคุณแม่ปอกออกแล้วเด็กๆสังเกตดูนะคะ มันจะเป็นสีขาวๆรอบๆอยู่นะคะ สีขาวๆนี้เรายังทานไม่ได้นะคะ เด็กๆมาดูใกล้ๆค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่ แต่ถ้าสมมุติว่า ส้มเขียวหวาน เดี๋ยวคุณแม่ปอกส้มเขียวหวานให้ดูนะคะ ส้มเขียวหวานเขาจะ ปอกแบบง่ายมากเลย ตัดก่อน เด็กๆคะอันนี้ก็คือส้มนาเวลที่คุณแม่ปอกแล้วใช่ไหมคะส่วนอันนี้คือส้มเขียวหวานเด็กๆสังเกตนะคะสังเกตส้มนาเวลนะคะส้มนาเวลเขาจะไม่มี เส้นใยแบบนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าใยส้มนะคะเนี่ยใยส้มนะคะแต่ถ้าเป็นส้มนาเวลเขาจะไม่มีนะคะเขาจะไม่มีเขาจะมีเป็นสีขาวๆปิดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วค่ะถ้าเป็นส้มเขียวหวานเขาจะเป็นกลีบใช่ไหมคะเด็กๆเป็นกลีบสามารถทานได้เลยและนี่ก็คือเส้นใยของส้มใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นส้มนาเวลนี้เขาจะไม่มีเป็นกลีบนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมเราจะไม่สามารถใช้มือแกะแบบนี้ได้เหมือนส้มเขียวหวานเนี่ยแต่เขาก็มีเส้นใยของเขาเหมือนกันแต่จะมีไม่เยอะเท่ากับ ส้มเขียวหวานนะคะเส้นใยของเขาทีนี้ถ้าสมมติคุณแม่จะแกะใช่ไหมคะคุณแม่ก็ใช้มือแกะไม่ได้คุณแม่จะต้องใช้มีดในการหั่นนะคะเด็กๆเด็กๆมาดูนะคะถ้าคุณแม่หั่น คุณแม่ต้องปอกสีขาวๆเนี่ย สีขาวๆนี่ออกให้หมดก่อน ออกให้หมดก่อน ไม่งั้นจะทานไม่ได้ข้างในเขาเป็นสีอะไรนะคะ ข้างในของส้มนาเวลเป็นสีอะไรคะสีส้มถูกต้องค่ะสีส้มนะคะ รูปทรงเขาก็เป็นรูปทรง คล้ายวงกลมนะคะทีนี้คุณแม่ก็จะปอกแบบนี้นะคะคุณแม่หั่นครึ่งเลย นี่เห็นไหมคะแตกต่างจากส้มเขียวหวานมากเลยแค่หวานเป็นกลิ่นนี่คุณแม่ก็จะหั่นแบบนี้ต่อ นี่นะคะก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ถ้าเราอยากรู้ เด็กๆคะเวลาเราจะชิมรสชาติเราต้องทำยังไงคะ ก่อนที่เราจะรู้รสชาติเราต้องชิมใช่ไหมคะคุณแม่จะชิมดูนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงขออนุญาตเปิดแมสนะคะ รสชาติมันหวานนะคะไม่เปรี้ยวนะคะรสชาติหวานนะคะถ้าเด็กๆอยากชิมเด็กๆลองซื้อมาชิมดูนะคะแล้วมันมีกลิ่นไหม มีกลิ่นค่ะมีกลิ่นนะคะมีกลิ่นทั้งตอนที่ปอกแล้วก็ไม่ปอกเปลือกนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะภายในของส้มนาเวลนะคะซึ่งก็เป็นสีส้มแล้วก็ลักษณะของเขาก็จะนิ่มนะคะไม่แข็งนะคะผิวของเขาก็จะ เรียบนะคะนี่เรียบนะคะแต่ถ้าไม่ปอกเปลือกมันจะขรุขระใช่ไหมคะแต่อันนี้คือเรียบนะคะแล้วก็มีกลิ่นมีรสชาติใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆก็ได้รู้ลักษณะภายในของส้มแล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะ มาค่ะเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะเด็กๆไปหยิบใบงานใบนี้มาเลยนะคะแล้วเรามาทำพร้อมกันนะคะเมื่อกี้ใช่ไหมคะครูแม่ให้สังเกตภายในของส้ม นาเวลใช่ไหมคะมาดูตรงนี้ก่อนค่ะลักษณะเขาบอกว่านิ่มหรือแข็งนะคะเมื่อกี้ครูแม่สัมผัสให้ดูเป็นอะไรคะ นิ่มถูกต้องค่ะเราก็ระบายสีนิ่มนะคะ1นะคะเลข1นะคะระบายเลยเด็กๆระบายลงไปเลยนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้อง เหมือนคุณครูแม่ ต่อไป เรามาดูฝั่งนี้กัน เขาบอกว่ากลิ่น มีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นนะคะเมื่อกี้คุณแม่บอก มีกลิ่นไหมคะ เด็กๆก็สามารถเอามาสังเกตเหมือนคุณแม่ได้นะคะถ้ามีส้มมีกลิ่นนะคะก็คือข้อ1มีกลิ่นข้อ2ไม่มีกลิ่นนะคะเราก็ระบายสีข้อ1นะคะมีกลิ่นนะคะส้ม มีกลิ่น ต่อไป มาดูข้างล่างนี้ ผิวของเขาเรียบหรือขรุขระนะคะที่คุณครูแม่บอกอะไรคะ เรียบค่ะผิวของเขาเรียบนะคะข้อ1คือเรียบข้อ2ขรุขระเราก็ระบายสีเรียบนะคะ ระบายเลยเรียบ ต่อไป รสชาติเมื่อกี้คุณแม่ชิมแล้วใช่ไหมคะรสชาติถ้าเด็กๆอยากชิมเด็กลองหาซื้อมาชิมดูนะคะรสชาติก็คือ1จืด2หวาน3เปรี้ยวแต่เมื่อกี้คุณแม่ชิมแล้วหวานนะคะหวานก็เป็นข้อ2นะคะ หวานรสชาติหวานนะคะ แต่ส้มบางลูกอาจจะมีเปรี้ยวและมีหวานก็ได้นะคะแล้วแต่คุณที่คุณแม่ชิมก็คือมันหวานนะคะส้มนาเวลจะหวานนะคะต่อไป สีชัดเจนแน่นอนเลยค่ะสีอะไรคะ สีส้มนะคะสีส้มนะคะเราก็ระบายสีส้มลงไปคุณแม่มีสีส้มอยู่แล้วระบายสีส้มนะคะ นี่เด็กๆก็ระบายสีส้มเหมือนกันนะคะ นะต่อไปตรงนี้รูปทรงเมื่อกี้รูปทรง ที่คุณแม่ปอกตอนแรกเป็นรูปทรงคล้ายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะก็คือคล้ายวงกลมนะคะ คล้ายรูปทรงวงกลมเหมือนตอนที่ไม่ปอกเปลือกเลยใช่ไหมคะก็วาดรูปทรงวงกลมไปนะคะวันนี้ใบงานของเราก็เสร็จแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เราก็ได้รู้ถึงลักษณะภายในของส้มนาเวลแล้วใช่ไหมคะซึ่งลักษณะของส้ม ภายในของส้มนาเวลก็คือนิ่มผิวเรียบมีกลิ่นรสชาติหวานใช่ไหมคะแล้วก็เส้นใยของเขาก็ จะมีเส้นเล็กๆอยู่ข้างในแต่จะไม่ชัดเหมือนนี่นะคะ เล็กๆข้างในจะไม่ชัดเหมือนส้มเขียวหวานหรือส้มโอนะคะค่ะ ส่วนวันนี้คุณครูแม่ก็ฝากเด็กๆไว้แค่นี้นะคะครูแม่ขออนุญาตไปทานส้มนาเวลก่อนนะคะ วันนี้บ๊ายบาย